ทุกคนวันนี้โบมี SUV 5 ที่นั่งนะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าขายดิบขายดีมาก ๆ เลยสำหรับเต็นท์เรานะ คือเจ้านี้เลยค่ะ Mazda CX-5 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 2.2 XDL ค่ะ บอกว่าราคาปกติตั้งอยู่ที่ 897,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ แต่วันนี้ค่ะ เอาไปเลยราคาพิเศษ ส่วนลดสูงสุดถึง 40,000 บาทค่ะ ขายเพียงแค่ 857,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 12,000 บาทสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะทุกคนค่ะ ก็นี่เลยโครงสร้าง สีเทาก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ดูง่ายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันถูกทำสีมา มันถูกการพลิกคว่ำมาอะไรมา ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ดูง่ายเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะทุกคนเปิดมาแน่นอน สัญลักษณ์สำคัญของ Mazda เลยก็คือเครื่องเสียง Bose ค่ะ
ប្រពន្ធនរណាទេណោ
นะที่เป็นสไตล์เดียวกับยุโรปเลยทีเดียวทุกคนค่ะก็ดูได้เลยนะ ยังอยู่ครบยังไม่หายไปไหนค่ะทุกคนสำหรับบริเวณกระจกข้างทุกคนก็แน่นอนค่ะ เมื่อเขาเป็นตัวท็อปเขาก็จะมีจุดสามเหลี่ยมนะจุดสี่เหลี่ยม 2 จุดชนกันเขาเรียกว่า blind spot เอาไว้เตือนการออกนอกเลนนั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะแน่นอนค่ะ เมื่อเขาเป็นตัว XDL เขาก็จะมีซันรูฟที่เป็นไฟฟ้าแบบนี้ทุกคนดูดิ นอกจากมันจะเป็นรถที่เป็นดีเซลแล้วมีการช่วยเบรกด้านหน้าแล้วอะไรแล้วซันรูฟไฟฟ้าแบบนี้ทุกคน 800,000 น่าจ่ายขนาดไหนนะสำหรับรถคันนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยมาหาตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเป็น SUV ที่ซื้อมือ 2 แล้วคุ้มกว่าป้ายแดงมากๆ
pcccar รถสวย ไลน์แอท @pcccar
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วกับที่นี่ที่เดิมเต็นท์รถยนต์มือ 2 ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ ทุกคนวันนี้โบมี SUV 5 ที่นั่งนะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าขายดิบขายดีมากๆเลยสำหรับเต็นท์เรานะ แล้วก็ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยมาหาตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเป็น SUV ที่ซื้อมือ 2 แล้วคุ้มกว่าป้ายแดงมากๆ เพราะ SUV ที่โบจะพาทุกคนมารีวิววันนี้นะคะ ทุกคนป้ายแดงเนี่ยทุกคนจะต้องจ่ายประมาณเกือบ1.8 ล้านนะทุกคนนะ แต่วันนี้นะคะซื้อมือ 2 ทุกคนจ่ายเพียงแค่ 800,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ และก็ได้ในเรื่องของการช่วยเบรกด้านหน้า ได้ซันรูฟได้เครื่องยนต์ดีเซล และแน่นอนจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลย คือเจ้านี้เลยค่ะ Mazda CX-5 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 2.2 XDL ค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Mazda CX-5 เนี่ยเขาจะมีเครื่องยนต์ 2 ตัว ก็จะมีเบนซินกับดีเซลทุกคน แต่คันนี้เป็นตัวดีเซล ซึ่งเครื่องยนต์ดีเซลของเขาเองก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นค่ะ ก็จะเป็นรุ่นรองท็อปและรุ่นท็อป รุ่นรองท็อปจะเป็นตัว XD ค่ะ ซึ่งตัวนั้นน่ะจะไม่มีในส่วนของ iActive Sense นะ ที่ช่วยในเรื่องของการชะลอเบรกด้านหน้า สมมุติว่าวันนี้คุณขับรถไป สาวๆ หลายคนเนี่ยเชื่อเลยว่าบางทีต้องรับโทรศัพท์บางทีอย่างโบขับเนี้ยอาจจะต้องรับสายลูกค้าเอ่ยอะไรเอ่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แบบจดจ่ออยู่กับบริเวณด้านหน้านะได้ขนาดนั้น หรือว่ามีเหตุฉุกเฉินทำให้รถคันข้างหน้านะคะ มีการเบรกอัตโนมัติ หรือมีการลดความเร็วอัตโนมัติ เจ้าน้องคันนี้เนี่ยก็จะช่วยเราชะลอเบรกอัตโนมัติเลยนะทุกคนนะ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลย คราวนี้มาว่าด้วยเรื่องของเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นตัว 2.2 XDL ทุกคน คันนี้เป็นสีบรอนซ์ค่ะเผื่อหลายคนเนี่ยไม่ชอบสีที่เป็นโทนเข้มนะคะ สีนี้ก็เป็นอีกสีทางเลือกแล้วก็ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดด้วยนะทุกคน ใครได้คันนี้ไปทุกคนโชคดีมากๆ เพราะทุกคนได้ยางปี 21 เป็นตัวโยโกฮาม่า Blue Earth ค่ะ สำหรับบริเวณกระจกข้างทุกคนก็แน่นอนค่ะ เมื่อเขาเป็นตัวท็อปเขาก็จะมีจุดสามเหลี่ยมนะจุดสี่เหลี่ยม 2 จุดชนกันเขาเรียกว่า blind spot เอาไว้เตือนการออกนอกเลนนั่นเองค่ะทุกคนอเนกประสงค์มากๆสำหรับ CX-5 คันนี้เนาะอ่ะและสำหรับบริเวณโครงสร้างทุกคนนี่เลยค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวครบ ไม่มีรอยป้าย ไม่มีรอยแต้มนะคะ ไม่มีรอยจุดด่างดำอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกคน และทุกคนดูนี่เลยบริเวณด้านข้างประตูค่ะน็อตเนิร์ดไม่เคยถูกถอดเลยทุกคนนี่นี่ดูดิดูดิคือโครงสร้างคือกริบมากๆนะสำหรับน้อง CX-5 คันนี้นะคะ ทุกคนค่ะอ่ะมาดูกันที่บริเวณโครงสร้างที่ประตูหลังกันบ้างดีกว่า นี่เลยแบบนี้เลยทุกคน อันนี้เบาะพับไว้เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนจะเห็นว่าตัวนี้ควรสามารถใช้เป็น SUV อเนกประสงค์ได้ บางทีเราขับกันแบบว่า 2 คน เราก็สามารถที่จะพับเบาะแบบนี้เพื่อขนของก็ได้นะคะ หรือว่าใครนะที่แบบว่าอยากจะเอา SUV ไปนอนพักนะคะ กางเต็นท์นะคะปีใหม่อะไรก็ตามทุกคนปูผ้านอนได้เลยนี่ก็คือโครงสร้างค่ะนะยังสวยๆอยู่เลยนะสำหรับน้องคันนี้ค่ะ อีกหนึ่งความอเนกประสงค์ของเจ้า CX-5 คันนี้นะคะ ทุกคนนี่เป็นสัญลักษณ์ตัวดีเซลแดงๆแบบนี้เห็นไหมคะนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่บอกว่าคันนี้นะเป็นตัวท็อปก็คือนี่เลย AWD หรือว่า All Wheel Drive ค่ะ ประตูหลังค่ะเขาก็สามารถเปิดไฟฟ้าแบบนี้ได้แล้ว เชื่อว่าอันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับสาวๆแบบเรานะ บางทีไปซื้อของไปช้อปปิ้งหิ้วของซ้ายหิ้วของขวาไปรับลูกกลับจากโรงเรียน อีกมือนึงก็ต้องจูงลูก อีกมือนึงก็ต้องถือของนะคะ จะให้แบบมานั่งเปิดแล้วก็ยกขึ้นก็ไม่ได้กดทีเดียวปุ๊บประตูเปิดปุ๊บเลยนะคะสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะทุกคนค่ะ ก็นี่เลยโครงสร้าง สีเทาก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ดูง่ายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันถูกทำสีมา มันถูกการพลิกคว่ำมาอะไรมา ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ดูง่ายเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะทุกคนเปิดมาแน่นอน สัญลักษณ์สำคัญของ Mazda เลยก็คือเครื่องเสียง Bose ค่ะ
ប្រពន្ធនរណាគេណោ
นะที่เป็นสไตล์เดียวกับยุโรปเลยทีเดียวทุกคนค่ะก็ดูได้เลยนะ ยังอยู่ครบยังไม่หายไปไหนค่ะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาตอกย้ำความน่าใช้ตอกย้ำออปชันที่คุ้มๆกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงออกป้ายแดงถึง1.8 ล้านนะคะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออปชันสภาพ แล้วก็เรื่องของซันรูฟว่ามันจะสวยงามขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้โบพาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านในของเจ้าตัว Mazda CX-5 2.2 XDL คันนี้กันแล้วค่ะทุกคน เหมือนเดิมตามสไตล์ CX-5 ความยุโรปของเขานะคะกลิ่นอายในเรื่องของความหรูหราของเขายังคงเดิมค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งคอนโซลอะไรต่างๆ รถคันนี้นี่เลยทุกคนที่โบเล่าให้ฟังตัวนี้มี iActive Sense เพราะเขาเป็นตัวท็อปแล้วนะคะ ก็สมมุติว่าวันนี้เราขับรถไปคันหน้าใช้ระยะความเร็วสัก 60 ปุ๊บ เจ้ารถคันนี้มันจะช่วยเบรกอัตโนมัติเลย ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าเป็นออปชันที่ต้องจ่าย ที่ทำไมหลายคนถึงยอมซื้อป้ายแดง เพราะว่ายอมจ่ายออปชันตรงนี้ของเขาแหละประมาณ1.8 ล้านแล้วได้เครื่องดีเซลด้วยค่ะ แต่วันนี้ถ้าคุณมาซื้อมือสองคุณจ่ายเพียงแค่ 800,000 กว่าบาทเท่านั้นนะเราไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะ เป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่ามือสอง rare item มากๆสำหรับเจ้าตัว CX-5 ที่เป็น XDL ค่ะทุกคนค่ะ บริเวณด้านข้างก็มีให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเป็นตัว iStop นะคะ ติดไฟแดงนานๆแล้วรถหยุดอัตโนมัติ blind spot เตือนออกนอกเลนที่โบแจ้งไปนะคะ Cruise Control ก็คือมีให้ครบเลยสำหรับน้องคันนี้ค่ะบริเวณคอนโซลกลางก็ยังใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ เนาะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้คือออปชันมีให้ครบคันเลยค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ดูโอแยกซ้ายขวาแบบอิสระค่ะนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบเขาเรียกว่ามีโหมด manual ให้คุณเลือกด้วยนะ และตัวนี้ Command Center ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ มีทั้งเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เป็นออโต้โฮแบบนี้ค่ะ สภาพคันนี้ทุกคนคือกริบมาก และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญพลาดไม่ได้เลยตรงนี้เลยก็คือนี่เลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะแน่นอนค่ะ เมื่อเขาเป็นตัว XDL เขาก็จะมีซันรูฟที่เป็นไฟฟ้าแบบนี้ทุกคนดูดิ นอกจากมันจะเป็นรถที่เป็นดีเซลแล้วมีการช่วยเบรกด้านหน้าแล้วอะไรแล้วซันรูฟไฟฟ้าแบบนี้ทุกคน 800,000 น่าจ่ายขนาดไหนนะสำหรับรถคันนี้ค่ะทุกคนเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูบริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังและห้องเครื่องกันดีกว่านะว่าเจ้าคันนี้จะน่าซื้อขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะอย่างที่บอกไปนี่ว่าเบาะข้างหลังเนี่ยเขาพับได้แล้วใช่ป่ะแต่พอเขากางเบาะออกมานะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นยิ่งอีกหนึ่งความอเนกประสงค์เลยค่ะทุกคนค่ะเบาะเขาออกแบบมานั่งสบายมากวันนี้ใครมีคุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวต่างจังหวัดอันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะเพราะว่าสังเกตสิเบาะเขาจะออกมาแบบอุ้มบริเวณ ข้างๆแล้วก็ที่สำคัญที่วางแขนเขาก็มีแบบวางแขนแบบคงทนแข็งแรงแล้วนี่ทุกคนดูนี่นะมี USB ให้อีกนะคะทุกคนค่ะบริเวณที่พักแขนตรงนี้นะแล้วก็ที่สำคัญมีแอร์2ข้างหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วยทุกคนคิดดูดิขับรถไปต่างจังหวัดคุณพ่อคุณแม่นั่งด้านหลังทุกคนและเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันแล้วก็แบบมีช่วยเบรกด้านหน้ามีเตือนออกนอกเลนความปลอดภัยครบครันมีเครื่องเสียงโบสฟังแบบเพราะๆสนอหูมีซันรูฟนะคะเปิดรับลมเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดในช่วงปีใหม่แบบนี้คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปตอกย้ำความคุ้มค่ากันนะคะกับเครื่องยนต์แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นประจำเดือนธันวานี้ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าตัว Mazda CX-5 นะคะ 2.2 XDL ค่ะทุกคนทุกคนดูได้เลยค่ะบริเวณโครงสร้างของเขาด้านข้าง ทุกคนดูนะ ทุกคนไล่มาตั้งแต่หัวน็อตเลยนะ แล้วก็บริเวณด้านข้างตรงนี้ค่ะ ตรงเบ้าโช้คตรงนี้ค่ะ ทุกคนค่ะแล้วก็บริเวณนะคะคานหน้าด้านข้างแบบนี้ค่ะ ทุกคนยังคงสภาพเดิมแบบกริบๆเลยค่ะนะคะและที่สำคัญราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีการรับประกันให้ด้วยนะคะ ว่ารถทุกคันของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ 100%ตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100%รับประกันให้ตั้งแต่สัญญาจองเลยค่ะ และทุกคนคะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ Mazda CX-5 2.2 XDL คันนี้ต้องบอกว่าราคาปกติตั้งอยู่ที่ 897,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ แต่วันนี้ค่ะเอาไปเลยราคาพิเศษส่วนลดสูงสุดถึง 40,000 บาทค่ะ ขายเพียงแค่ 857,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นเองค่ะหรือว่าใครจะเลือกรับโปรโมชั่นสุดพิเศษช่วยผ่อนสูงสุดนานถึง 2 ปีเต็มค่ะ แล้วแต่เลยคุณอยากได้ โปรโมชั่นแบบไหนอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.59 อยากได้แบบไหนนะคะเป็นแค่คุณโทรมาเลยค่ะ ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้นะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้โบและเจ้า CX-5 คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ